ตู้เนี่ย
เอาให้เลย
เดี๋ยวลืมเสียบอีกแล้ว มาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ย
มีคนดูไหม
นี่สดใสเชียวลูก
สวัสดีครับลูกเพจนี่สวัสดีครับเลยสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไร
เขินเขินเขินชื่อน้องกวินครับ
เขิน น้องเขินซึ่ง ชื่อน้องกวินใช่ไหม ซึ่งน้องอ่ะพูดภาษาไทยไม่ได้เนื่องจากว่าน้องเป็นคน
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ใช่ไหมครับน้องเป็นชาวไทยใหญ่น้องเป็นคนไทยใหญ่อย่างเงี้ยครับน้องกวินเนี่ยคือน้องที่ผ่าตัดหัวใจเขียวนะครับ
พี่
ขี้อายเนี่ยน้องเขิน
อายนะพี่อายเหรอคะ
<laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ
เอามองหน้าพี่เบลหน่อย
นี่มองกล้องมองกล้อง
มองหน้าป้าหน่อยลูกมองหน้าป้า
คือจะบอกว่าน้องร่าเริงมาก น้องร่าเริงมากหลังจากการผ่าตัดหัวใจไปหนึ่งครั้งนะครับซึ่งวันนี้น้องเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลเขิน ซึ่งวันนี้น้องเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลเนื่องจากว่าหมอเนี่ยนัดไป consult เนาะ พี่อยู่ไหนนะครับพี่
กำลังมาค่ะกำลังมา
โอเค เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่น้อยหน่า
อ่า
ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงดูแลน้องกวินนี่ตัวเองขยับมานี่
หนูเล่าถึงน้องนิดนึงดีกว่าเนาะว่าทำไมเราถึงมาเจอน้องกวินมาช่วยเหลือน้องกวินเนาะ
ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยอีจันเรา มาที่วัดดอนจันนะครับแล้วก็มาเจอกับแม่เล็กและแม่เล็กก็บอกว่าน้องกวินเนี่ยกำลังจะผ่าตัดหัวใจแต่ปัญหาหลักๆคือน้องไม่มีเลขบัตรประจำตัว13หลักบัตรประชาชนน้องไม่สามารถใช้สิทธิ์การผ่าตัดหรือใช้สิทธิ์พลเมืองไทยได้อย่างเงี้ยซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงการผ่าตัดหนึ่งครั้งเนี่ยคือน้องเนี่ยเป็นโรคหัวใจเขียวเนาะเวลาเราน้องๆออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนน้องๆอาจจะแบบหอบ ชักเกร็งตัวเขียวอะไรเงี้ยซึ่งหมอก็ตรวจแล้วว่าโอเคน้องเป็นภาวะหัวใจเขียวก็เลยต้องพาน้องไปผ่าตัดการผ่าตัดของน้องเนี่ยผ่านไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วน้องก็กลับมาสดใสร่าเริงสดใสไหม
สดใสไหมคร
สดัใสไหม
บ <laughs>
<laughs> น้องน่ารัก
เขินพี่นูนเหรอลูกเขินพี่นูน
น้องน่ารักมาก
น้องเขินพี่นูนเหรอคะ
ลูกเพจสังคมอีจันครับนี่คือน้องกวินนะครับที่สังคมอีจันของเราร่วมกัน สมทบทุนในการผ่าตัดซื้อชีวิตผ่าตัดหัวใจให้กับน้อง
ต่อลมหายใจเนาะ
นะครับต่อลมหายใจให้กับน้องใช่ไหมใช่ไหม
จับมือหน่อย
เอ้ยคือจะบอกว่าน้องเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้ได้แค่บางคำได้แค่ว่าสวัสดีครับแล้วก็พยักหน้าใช่ไหม เห็นไหมเขินอย่างเดียวเลย
จับมือพี่เบลได้ไหมคะ เออ
<laughs> โอ้น่ารักจังเลย
หรือเปล่าก่อนจะผ่าตัดอ่ะเขาให้มันถอนฟัน10 ซี่
โอ้
แน่ๆเดี๋ยว
ไหนยิ้มดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อย
ไหนยิ้มฟันไหนโชว์ฟันหน่อยเออ
โอ้ ทำไมถึงผ่าตัดฟัน10 ซี่อะแม่
เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ มันเป็นหนองไปแล้วมันจะไหลเข้าไป
อ๋อ
นั่นน่ะ
อาจจะติดเชื้อใช่ไหม
ใช่
โอ้น่ารักเลยเห็นไหมยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มเห็นฟันด้วยเห็นฟัน
ยิ้มเห็นฟัน
<laughs> น้องเข้าใจที่เราพูด
ที่เราพูด
น้องรู้เรื่องเนาะแต่ว่าน้องอาจจะพูดภาษาที่
ภาษาไทยไม่ได
ภาษาไทยไม่ได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยซึ่งเราจะบอกว่านี่คืออนาคตของเราที่เราเนี่ยเป็นมีส่วนช่วยในการซื้อชีวิตให้กับน้องมอบหัวใจดวงใหม่ให้กับน้องนะครับ
้ อ้าวหนึ่ง ลอง เขินอีกแล้วเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเขินอีกแล้ว เขินอีกแล้วลูก
นี่ลูกเพจครับ คือเราอะอยากจะพูดกับน้องมากแต่ว่าน้องอะพูดภาษาไทยไม่ได้เราก็ได้แค่ยิ้มแล้วก็
ความน่ารักของน้อง เนาะ
เอ็นดูน้องเนื่องจากว่าดูน้องดูสภาพน้องแบบนั่งยิ้มไหมเห็นไหมเฮียอีกแล้วคือทุกคนที่น้องเขินแล้วน้องดูร่าเริงคือเราจะบอกว่าเราเนี่ยช่วยในขั้นแรกก็คือการผ่าตัดหัวใจในครั้งแรกซึ่งน้องเนี่ยจะต้องผ่าตัดหัวใจ
อีกหลายครั้งไหม
เบื้องต้นคุณหมอบอกว่า2 ครั้งคือตอนที่น้องโตหรือถ้าน้องมีอาการเพิ่มเติมอะไรเงี้ยซึ่งอาการของน้องเนี่ยตอนนี้ถือว่าน้องๆก็สดใสร่าเริง
อืม ไหนสดใสยังไงลูกสดใสทำไงสดใส
ร่าเริงไหม <laughs> พี่น้อยหน่าครับ
นี่มาแอบหนี
พี่เดี๋ยวมานี่ก่อนเร็ว
ลูกเพจนะนาลี
คุณพี่ไม่ต้องเข้าห้องก็ได้นั่งตรงนี้เดี๋ยวโดนส่งไมค์ ป้าอยู่ตรงนู้น
ไหนพี่น้อยหน่าอยู่ไหน ไหนไหนไหนกวินพี่น้อยหน่าอยู่ไหนคะ
พี่น้อยหน่าอยู่ไหน
พี่น้อยหน่าอยู่ไหนเอ่ย
พี่น้อยหน่าน้องพูดเป็นภาษาของน้องได้ใช่ไหมพี่พูดได้ใช่ไหม
ภาษาไทยน้องพูดภาษาไทยได้ค่ะ
น้องเขินอ่ะน้องไม่คุยกับเราเลยอ่ะ
น้องเขินน้องยิ้มอย่างเดียว
กวิน พูดนะครับพี่เขาถามให้พูดเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ห้ามเขินอย่าเพิ่งเขินเดี๋ยวจะไม่ได้กินขนมนะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเขิน เดี๋ยวไม่ได้กินขนม
เข้าใจไหมครับ เข้าใจครับแหละ
เข้าใจค่ะ
นี่ น่ารักมากคือจริงๆเราก็ไม่อยากจะบังคับให้น้องพูดเนาะด้วยความที่เราเองก็เห็นน้องแล้วเรารู้สึกแบบเอ็นดูน้องมาก
อยากคุยกับน้องเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือพอเห็นน้องแบบน้องสดใสคือวันนี้น้องไปหาหมอมาหมอว่าไงบ้างครับคุณพี่
ดีขึ้นเยอะเลย
นี่คุณพี่เข้ามานั่งตรงนี้เนี่ย
เนี่ย
คุณพี่เท่เป็นคนเท่
เอามานั่งข้างๆน้องมานั่งข้างๆน้อง
เอานี่เอาเสียงก็ได้เอาเสียงเอาเสียง
เขินเอาเสียงเอาเสียงเอาเสียงอะเสียงเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างวันนี้พาน้องไปหมอว่าไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
นี่น้องจะต้องผ่าตัดอีกกี่ครั้งคุณพี่
หมอยังไม่ให้คำตอบค่ะบอกว่าต้องดูอาการไปเรื่อย
อ๋อซึ่งถ้าเกิดตามหลักก็คือผ่าตัดตอนนี้หนึ่งรอบแล้วก็ตอนโตหรือตอนมีอาการอีกหนึ่งรอบนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
ซึ่งภาวะของหัวใจเขียวเนี่ยมันมีอาการยังไงคุณพี่
เออ น้องก็จะเล่นแบบเหมือนเด็กปกติไม่ได้ไงค่ะ
เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายแล้วตัวจะเขียวจะม่วง
คือแบบเนี่ยคือตอนนี้ถ้าเห็นสภาพเนี่ยน้อง
ดูแล้วปกติเนาะ
ปกติมาก
อ่า
แต่ถ้าเกิดน้องเหนื่อยมากๆหัวใจน้องเต้นเร็วน้องก็จะแบบตัวเขียว
ม่วง
ม่วงเลย
ยกมือจะม่วง พรีเซนต์
เล่นบอลเป็นไหมเตะบอลเป็นไหม เตะบอลเป็นไหม
เป็นไหมคะ
อ่ะเตะเป็นเตะเป็น
เป็น
คุยเรื่องแดง
โอ้ยเอ็นดู ลูกเพจคือจริงๆเราอยากจะให้ลูกเพจสัมผัสไปกับเราว่าน้องดูสดใสมาก
ใช่น้องน่ารักมากจริงๆน้องน่ารักมาก
น้องน่ารักมาก นะครับแล้วก็จะบอกว่านี่คือผลบุญที่ลูกเพจได้ร่วมกันช่วยเหลือน้องกวินแล้วก็น้องๆคนอื่นๆที่ เจ็บป่วยเนาะก็ต้องใช้เงินดูแลเนื่องจากว่าน้องที่อยู่ที่วัดดอนจันเนี่ยบางคนไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลย
อ่าก็จะทำให้เขาไม่ได้รับ
เวลาน้องเจ็บป่วย ใช่เวลาน้องเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยลำบากคือต้องใช้เงินสดเท่านั้นใช่ไหมคุณพี่ซึ่งเคสของน้องกวินเนี่ยน่าจะเป็นเคสตัวอย่างได้ว่าคือการที่น้องเจ็บป่วยหนึ่งครั้งคือน้องเป็นคนไทย
สิทธิการรักษา
เนาะแต่พอน้องแบบไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีคนพาน้องไป ทำบัตรประชาชน
อ่า
เนาะเข้าสู่ระบบของการเป็นพลเมืองไทยอย่างเงี้ยโอกาสการเข้าถึงสิทธิการรักษาเงี้ยโอกาสจะน้อยมากซึ่งเราแค่เห็นว่าเราเนี่ยเอ็นดูน้องแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่นี่ mini heart
mini heart อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขอ mini heart อีกรอบนึงเร็วให้ลูกเพจแคป
อีกรอบหนึ่งทำนี้ทำนี้แล้ว
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
แล้ว
mini heart นี
ไหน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 
่
ไหนไหนมอง
ดูอันนี้อันนี้
ขี้เล่นมาก
อันนี้มองอันนี้มองอันนี้
ซึ่งคุณพี่น้อยหน่าครับการผ่าตัดของน้องครั้งที่แล้วเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่นะคุณพี่
216,520 บาท 75 สตางค์
ค่าใช้จ่ายของน้องนะครับในการผ่าตัดขอเอกสารนะครับ
นี่นะอันนี้เอกสารนะเอกสารการผ่าตัด
ในการผ่าตัด หัวใจเขียวในครั้งแรกนะครับใช้เงินไปทั้งสิ้น 216,520.75 สตางค์นี่คือครั้งแรกซึ่ง ก็ไม่น่าจะหายเนื่องจากว่าน้องเนี่ยจะต้อง consult หรือดูแลตลอดเวลาอย่างใกล้ชิดเนาะเนื่องจากว่าน้องอ่ะมีความปกติทางด้านร่างกายคือหัวใจเวลาวิ่งเล่นหรือทำกิจกรรมอะไรเหนื่อยมากๆน้องจะตัวเขียว
เหนื่อยตัวเขียว
พอตัวเขียวปุ๊บอ่ะต้องหาหมอละทีนี้ปัญหาคือไม่มีเงินลูกเพจสังคมอีจันเราก็คือช่วยกันเข้ามาเต็มที่เราเนี่ยได้เงินจาก น้องกวินก็คือการที่เราขอบุญจากลูกเพจไปได้เงินมา3ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งน้องกวินเนี่ยผ่าตัดไปแล้ว 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเนี่ยก็จะเหลือประมาณ
อีก2 ล้านกว่าบาท 2 ล้านต้นๆ
2 ล้านต้นๆเนาะ ไม่ใช่สิ2ล้านปลายๆ2 ล้านกว่าเลยแหละเนาะก็เลยอีก2ล้านกว่าเราก็จะให้กับน้องกวินในการดูแลรักษาให้น้องโตขึ้น
2 ล้าน 8
นะครับแล้วก็สดใสแข็งแรงใช่ไหม
ครับแหละ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับตอบกันใช่ครับ
ใช่ไหมครับหันดูกล้องด้วยดิกล้องอยู่นี่
อาหารมองกล้องมองกล้องใช่ครับ
เข้าใจไหม
เอ้
<laughs>
ย
นี่ลูกเพจ
ถอนไปแล้ว
รักตายเลย
อันนี้คือถอน10 ซี่แล้วนะคะ
นี่คือฟันถอนไป10ซี่มีจะถอนอีกไหมคุณพี่
มีแผนจะถอนอีก10 ซี่อันนี้
นี่ตัวเองขอดูฟันหน่อย
ไหนยิงฟันสิ <laughs>
ถอนไปกี่ซี่แล้ว10 ซี่ไหม ตัวเองต้องห้ามกินขนมนะ
เอาแล้ว
เข้าใจไหมถ้ากินขนมเดี๋ยวจะต้องถอนฟันอีก10ซี่ หมดฟันหมดปากเลยนะ <laughs> โอ้เอ็นดูน้อง
ห้ามกินลูกอมห้ามกินลูกอมของหวานนะลูกนะ
น้องดูสดใสมากกว่าก่อนผ่าตัดไหมคุณพี่ตอนช่วงผ่าตัดแรกๆอะน้องเป็นยังไงบ้าง
แรกๆนี่แกก็บ่นเจ็บแผลอะไรเงี้ยบ้างค่ะ
แบบ
แพ้ผ่าตัดตรงไหนอะ
แบบมีร้องปวดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เปิดเสื้อแล้ว
อ๋อ
ไหนไหนไหนให้พี่ดูหน่อยให้พี่ดูหน่อย
โอ้ย
อ่า
พี่นนท์เธอฟัง
อันนี้เป็นรอยแผลผ่าตัดนะคะของน้องกวินเนาะตอนแรกน้องปวดแบบไหนคะแบบนอนไม่ได้เลยหรือว่าแบบ
ไหนหันมาหันมา
จะปวดเป็นบางครั้งแบบถ้าแกขยับเยอะแกจะปวดไงค่ะ
แล้วตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหม
แกฟื้นตัวเร็วใช่ค่ะหมอบอกแกฟื้นตัวเร็วมากค่ะ
ด้วยกำลังใจด้วยแหละได้กำลังใจจาก
อยู่ ICU แค่วันเดียว
ลูกเพจจันด้วย โอ
ก็เลยออกมา
ไหนทำ
้
แล้ว
ทำงี้ทำงี้
เฮ้ยแข็ง
เอามือออกพี่นนท์
เออแข็ง
แรง
เอาพี่นนท์เอามือออกพี่นนท์เอามือ
แรง
<laughs>
เล็กมาเนี้ยไป
อะไรคะ
แข็งแรงแข็งแรง
เก่งมากสู้ๆนะครับสู้ๆนะสู้ๆ
แม่เล็กยังไปหามาให้กินอีก
สู้สู้สู้อย่างนี้งี้เฮ้
นี่
เฮ้
นี่
เออเฮ้งี้เออ
สู้ๆ ขอบคุณลูกเพจสังคมอีจันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้ว
ขอบคุณครับ
เอ็นดูน้อง
แม่เล็กมารับได้ไหม
แม่เล็กมารับ
แม่เล็กมารับมอบอันนี้หน่อยได้ไหม
โอ้โหแม่เล็กก็คือไปเอาขนมมาให้เรานะ
มาให้ นี่แม่เล็กนี่อยู่กับน้องเลย
ไม่ได้มานั่งตรงนี้ครับ
แม่เล็กนั่งข้างนี้เลยจ้าแม่เล็กพี่ด้วยนะ
พี่
เร็ว
มาหนาลูก
เร็ว
เป็นคนเขิน
เขินนะคือเป็นคนขี้เขินไง
เนี่ย
พอๆกับน้องเลยอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
อยู่ด้วยกันได้
แค่ไหนมันอยากจะวีด
ว้าย หนูขึ้นมานั่งบนพี่มาตัวเองนี่ขึ้นนั่งตรงนี้
น่ะตอนเล็กนั่งตักพี่นูนนั่งตักพี่นูน
มานี่ เดี๋ยวมึงกูเกี่ยวข้องนะ
นี่ลูกเพจครับ
นี่คนดูแลพี่นนท์หันหน้ามาค่ะ
นี่ พี่น้อยน่ะคือคนดูแลเธอมาอยู่ตรงนี้ตานี่
ไม่มันนี่
ยกมือด้วย ยกมือด้วย
อยู่ข้างแม่เล็กนะ
โอ้เอ็นดูน้อง
นี่ภาพบรรยากาศ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับแม่เล็ก
5 ขวบค่ะ
โอเค
5 ขวบ
แบบ 1 2 3
5 ขวบนี่คืออนาคตคือโตขึ้น น้องจะต้องผ่า
อ่ะยิ้มหวา
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวาน
นยิ้มหวา
mini heart ด้วย mini heart mini heart อย่างนี้ นี่
น
ตอน
น่ารักมาก
นี้ปัญหาที่แม่จะต้องสางต่อไปก็คือพี่ชายของเขา
พี่อ๋อใช่คือพี่เนนก็คือเป็นพี่ชายของน้องกวินที่ป่วยเหมือนกันตอนนี้น้องอาการเป็นไงบ้างคุณแม่ครับ
อืม ใช่ ตอน ใช่ค่ะ ตอน ตอนนี้คุณหมอบอกเคสสุดท้ายนี่บอกว่าจะดูก่อนว่าเป็นก้อนเนื้อเนื้อร้ายหรือเปล่าถ้าเป็นเนื้อร้ายเขาคงจะต้องให้เรากลับเอามาปฐมพยาบาลเองทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ ก็คือต้องแค่รออย่างเดียวใช่ไหม
พาไป 3-4 ครั้งแล้วใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นเนื้อดีเขาจะให้ทำคีโม ประมาณ8 เดือนนะคะพวกเราก็คงจะต้องได้ช่วยกันดูแล
โอ้ แล้วคีโมแต่ละครั้งคือค่อนข้างแพงมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือผู้ใหญ่เนี่ยก็ ก็ค่อนข้างที่จะ
ผู้ใหญ่ก็มีราคาที่สูงแล้ว
แบบเจ็บหนักป่วยหนักแบบแสบอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันนี้
แต่ว่านี่คือเด็ก
ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยน้อยนาก็เป็นคนดูแลเนนทุกวันนะคะ
โอ้อยากให้ทุกคนเห็นพี่น้อยหน่ามาก
ค่ะ
พี่น้อยหน่าคือแบบ
คือจริงๆพี่น้อยหน่าเขินจริงๆอยากจะให้เห็นได้
นี่ค่ะทุกคน
ค่ะอันนี้
มากว่าแบบ พี่น้อยหน่าเนี่ยคือเป็นผู้ดูแลน้องกวินแล้วก็พี่เนนนะครับ
อ่า
เอาไม่เห็นน่ะ
พี่เนนกับ
พี่น้อยหนานี่
แม่ช่วยเล่าอาการของ
นี่พี่น้อยหนา พี่น้อยหนา
พี่เนนหน่อยได้ไหมครับว่าย้อนไปว่าพี่เนนเป็นอะไร
อ่า ย้อน ย้อนเนนนี่คือเนนเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้หลายปีแล้วค่ะ
ครับ
ตอนแรกๆก็ไม่มีอะไรตอนหลังจะซึมซึมจนแบบ ซึมลงไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าปวดหัวปวดหัวค่ะแล้วก็จนถึงสุดท้ายเนี่ยก็พาไปหาหมอ หมอก็ไป ตรวจดูก็ว่าเป็นมีก้อนเนื้ออยู่ในสมองค่ะแล้วก็ผ่าเสร็จแล้ว
ครับ
มันมีน้ำอยู่ในหัวใช่ไหมนั่นน่ะ เจาะระบายแล้วเดี๋ยวมันก็ ขึ้นมาอีกเต็มอีกแล้วก็เจาะอีกอย่างเงี้ยนะเป็น้ 3 ครั้งแล้วค่ะ3
โอ
ครั้งแล้วแล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลนครพิงค์อะค่ะเขาก็บอกว่าในทีมหมออะเขาก็บอกว่าคงจะต้องส่งต่อทางโรงพยาบาลมหาราชเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรของเขาจะคงจะเนียบกว่าหรืออะไรทีมหมอเขาอาจจะ work กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นายหนาก็เลยเพิ่งย้ายจาก นครพิงค์มายังไม่ถึงอาทิตย์มั้งคะนะประมาณนี้แล้วตอน
คือตอนนี้น้องก็ต้องอยู่ในห้อง ICU
ใช่ค่ะตอนนี้
ใช่ไหมครับ
ห้องธรรมดาแต่คอยเหตุ
อยู่ห้องธรรมดาเพราะแต่หมอต้องดูแลตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็ เน้นอ่ะช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ไม่รู้สึกจะถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยไม่มีความรู้สึกเลยน่ะน้อยหนาต้องเป็นคนคอยเช็ดคอยอะไรให้ทุกอย่างอะค่ะ ค่ะนะตอนเนี้ยแพมเพิร์สนี่ วันละเป็นหมดเป็นห่อค่ะเพราะว่าเขาจะไม่รู้สึกตัว
ตอนนี้เรามีแพมเพิร์สไหมแม่
แพมเพิร์สผู้ใหญ่เราไม่มี
น้องต้องใส่ขนาดไหนอะ
ค่ะ อ่า อ่า
ML งั้นนูนขอฝากลูกเพจสังคมอีจันที่ดูอยู่ตอนนี้เลยแล้วกันเผื่อว่าใครที่อยากจะ
ให้ส่งมาที่ วัดเลย
ช่วยน้องพี่เนนนะครับที่เจอก้อนเนื้อในสมอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับน้องไม่สามารถแบบช่วยเหลือตัวเองได้เป็นพี่ของน้องกวินนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลน้องอ่ะต้องใช้
ตอน
แพมเพิร์สต้องเปลี่ยนบ่อยมากนะครับเนื่องจากว่าน้องไม่สามารถดูแลตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองได้
วันหนึ่ง วันหนึ่งหมดเกือบห่อแล้วก็
ห่อหนึ่งกี่ชิ้นครับ
อ๋อถ้าเป็นห่อใหญ่24 ชิ้นค่ะ
วันหนึ่งเกือบห่อใหญ่
ใช่ค่ะ
ถ้ายิ่งจะถ่าย
จะถ่ายตลอดเวลา
โอ้ ยด
ถ่ายตลอูดเวลาเลย
ฉี่เนี่ยมันจะรองรับได้ไม่เยอะฉี่หนึ่งครั้งก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องเปลี่ยน
แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ทางคุณหมอบอกว่าเจอก้อนเนื้อใช่ไหม4 ก้อนที่สมองเจออีกสี่ก้อน
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นก้อนเนื้อดีหรือก้อนเนื้อร้าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะรอผ่าอีกหนึ่งรอบค่ะ
รอผ่าโอ้ย ขอให้น้องเนนสู้ๆน้องเนนชื่ออะไรครับ
ชื่อคำสุขค่ะ
น้องเนนคำสุขนะครับผม
ใช่ค่ะอายุ 14ปีแล้วค่ะ
อายุ 14 ปีก็
ค่ะ
เจอก้อนเนื้อเป็นในสมองนะครับผ่าตัดไปแล้วและตอนนี้กำลังต้องผ่าตัดต่อเนื่องจากว่าเจออีก
ใช่ค่ะ
3-4 ก้อน
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องส่วนใครที่อยากจะร่วมกันบริจาคเป็น แพมเพิร์สให้กับน้องนะครับไซส์ M กับไซส์ L นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่วัดดอนจันทร์ ML ผู้ใหญ่เนื่องจากว่าน้องอายุ 14 ปีนะครับผมก็ เดี๋ยวนนนี่ก็คงจะ ขอกลับไปปรึกษาว่าจะทำยังไงต่อแต่ว่าวันนี้นะครับนนนี่ก็ นำเงินจำนวน 3,075,000 บาทนะครับมามอบให้กับน้องกวินแล้วก็ให้กับแม่เล็กนะครับเข้ากองทุนในการดูแลรักษาน้องเด็กกำพร้าที่วัดดอนจันทร์แห่งนี้นะครับแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณลูกเพจสังคมอีจันมากๆนะครับลูกเพจสังคมอีจันที่แบบ มีการช่วยเหลือผ่าตัดหัวใจดวงน้อยๆใช่ไหม <laughs> เขินอีกแล้ว <laughs> ยิ้มหน่อยเลยยิ้มหน่อยมองกล้อง
ค่ะและในฐานะที่เป็นผู้ปกครองดูแลเด็กนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณ ลูกเพจของสังคมอีจันช่วยเหลือ ทุกท่านค่ะกราบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณเร็วสังคมครับเร็ว
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับเอ้ยเขินเขินเขินตลอด
ขอบคุณครับยังไง
ชื่ออะไรบอกก่อนเลยชื่ออะไร
สวยๆเลย
ชื่ออะไรครับ
กราบขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้แล้วครับ
ไม่รู้แล้วครับชื่ออะไรกวินครับ
ไม่ชื่อกวินครับ
ชื่อกวินครับโอเค โอเคขอบคุณลูกเพจสังคมอีจันมากๆแล้วก็ขอบคุณขออนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีส่วนช่วยเหลือ ให้โอกาสให้ชีวิตกับน้องกวินแล้วก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยได้ช่วยเหลือน้องๆคนอื่นๆที่ป่วยอีกหลายคนนะครับไม่ใช่แค่น้องกวินคนเดียวที่ป่วยแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาแบบสิทธิพลเมืองปกติเนื่องจากว่าน้องบางคนไม่มีเลขประจำตัวประชาชนก็ไม่สามารถเข้ารักษาได้นะครับเราก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับผลบุญที่ลูกเพจสังคมอีจันช่วยเหลือกันในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับอีกทีหนึ่งบ๊ายบายเร็ว
ใช่ค่ะ 13 หลักค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบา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 ย เอ็นดูน้อง
ส่งจูบเป็นไหมลูก
ส่งจุบ
อ่ะ เอออายอาย
<laughs>
โอ้โหมันจะอายขนาดนั้น
น้องน่าจะอายฟันตัวเอง
อายอาย
โอเคขอบคุณนะครับโตขึ้นไวหายไวๆนะ
หาย
เข้าใจไหม
เอาใจครับ
เข้าใจครับยิ้มหน่อยยิ้มเห็นฟันเร็ว
เห็นฟันแล้วชอบฟัน
สู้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 ครับสู้ครับ โอเค ขอบคุณลูกเพจสังคมอีจันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณด้วยหัวใจของอีจันเองขอบคุณทุกคนมากๆที่ ร่วมบุญในการมอบชีวิตให้กับน้องมอบหัวใจให้กับน้องนะครับแล้วก็ ให้กับน้องๆเด็กกำพร้าคนอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย